คุณผู้ชมคะภาวะสมองขาดเลือดมักเกิดจากหลากหลายปัจจัยมารวมกันนะคะไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจเบาหวานหรือความดันค่ะซึ่งผู้ป่วยมักจะสูญเสียการทรงตัวมีปัญหาเรื่องของการพูดอาจจะเป็นลมหมดสติและที่ร้ายแรงสุดนะคะอาจจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตก็ได้ค่ะ
ภาวะสมองขาดเลือดส่วนใหญ่เกิดจากหนึ่งคือมีไขมันอุดตันที่บริเวณเส้นเลือดขนาดใหญ่ที่คอเส้นเลือดขนาดใหญ่ที่ในสมองหรือเส้นเลือดฝอยอันที่สองก็คือเกิดจากก้อนเลือดหรือมีลิ่มเลือดอยู่ที่บริเวณหัวใจหรือเส้นเลือดใหญ่ที่หน้าอกแล้ววิ่งไปอุดตันบริเวณสมองค่ะสัญญาณอันตรายของโรคหลอดเลือดสมองก็คือมีอาการอ่อนแรงอ่อนแรงครึ่งซีกมุมปากตกลิ้นแข็งพูดไม่ชัดเดินเซเห็นภาพซ้อนค่ะปัจจัยเสี่ยงของโรคหลอดเลือดสมองคือหนึ่งอายุมากขึ้นสองก็คือมีโรคหัวใจความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดสูงเบาหวานสูบบุหรี่หรือดื่มสุราปริมาณมากค่ะถ้าเป็นภาวะตีบก็คือดูว่าตีบเนี่ยมีสาเหตุมาจากหัวใจหรือเป็นที่เส้นเลือดรักษาป้องกันโดยการรับประทานยาหรือต้องใส่ขดลวดไปทางขยายบริเวณเส้นเลือดใหญ่ที่มีการตีบตันสองก็คือภาวะเส้นเลือดแตกในสมองมักมีสาเหตุส่วนใหญ่มาจากความดันโลหิตสูงรักษาส่วนใหญ่ป้องกันไม่ให้แตกซ้ำโดยการรับประทานยาความดันและควบคุมเรื่องของปัจจัยเสี่ยงอื่นๆเช่นเบาหวานความดันไขมันค่ะ
หากว่าคุณผู้ชมหรือคนใกล้ตัวมีอาการดังที่คุณหมอกล่าวมานะคะไม่ควรนิ่งนอนใจโดยเฉพาะคนที่ครอบครัวเคยมีประวัติเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตมาก่อนควรที่จะรีบไปหาคุณหมอค่ะและทำการตรวจเช็คร่างกายเป็นประจำด้วยนะคะวันนี้เวลาของอารยไทยชุดนาทีสุขภาพหมดลงแล้วอย่าลืมกลับมาพบกับสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพได้ใหม่ในครั้งถัดไปสวัสดีค่ะ